สวัสดีครับพี่น้องอสมพี่น้องอสสทุกท่านครับวันนี้มีการเปิดตัวกระเป๋ายาสมุนไพรประจำบ้านให้อสมแนะนำต่อคนในชุมชน มีการนำร่องที่จังหวัดนครปฐมเป็นที่แรก นายอนุชาสะสมทรัพย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างความรอบรู้สมุนไพรเบื้องต้นสำหรับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม พร้อมกับเปิดตัวกระเป๋ายาสมุนไพรประจำบ้านที่จังหวัดนครปฐม เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2568 โดยมีนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมาน อธิบดีกรมแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยผู้บริหาร ของกระทรวงสาธารณสุขเจ้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือว่ารพสต.และอสม.ในพื้นที่ 7 อำเภอ ของจังหวัดนครปฐมเข้าร่วมกว่า 500 คน ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขจะมีการนำเอากระเป๋ายาสมุนไพรประจำบ้านที่มียาสมุนไพรไทย พร้อมกับคู่มือการใช้นำร่องให้กับอสม.จังหวัดนครปฐม ได้ไปแนะนำประชาชนในแต่ละชุมชนเพื่อ ให้มีการใช้สมุนไพรอย่างปลอดภัย ทั้งนี้ในกระเป๋ายาสมุนไพรประจำบ้านจะประกอบด้วยสมุนไพร 10 ชนิด พร้อมกับมีคู่มือการใช้ได้แก่ 1 ยากล้วย บรรเทาอาการท้องเสียชนิดไม่เกิดจากการติดเชื้อ เช่นอุจจาระไม่เป็นมูกหรือมีเลือดปน 2 ยาแก้ไอผสมมะขามป้อมบรรเทาอาการไอขับเสมหะ ทำให้ชุ่มคอ 3 ยาขมิ้นชัน บรรเทาอาการแน่นจุกเสียดท้องอืดท้องเฟ้อ 4 ยาขิง ป้องกันและบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนที่มีสาเหตุจากการเมารถเมาเรือ 5 ยาน้ำมันไพลบรรเทาอาการบวมฟกช้ำเคล็ดยอกปวดเมื่อยตามร่างกาย 6 ยาพญายอบรรเทาอาการอักเสบปวดบวมจากแมลงกัดต่อย 7 ยาฟ้าทะลายโจร บรรเทาอาการของโรคหวัดเช่นไอเจ็บคอน้ำมูกไหลมีไข้ 8 ยามะขามแขกบรรเทาอาการท้องผูก 5 ยาว่านหางจระเข้รักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกและ 10 ยาหอมเทพจิต แก้ลมกองละเอียดได้แก่อาการหน้ามืดตาลายวิงเวียนคลื่นไส้ ตาพร่าจะเป็นลมใจสั่นและบำรุงดวงจิตให้ชุ่มชื่น นายอนุชากล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขมีการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจสุขภาพ มุ่งส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์และสุขภาพนานาชาติ โดยการสนับสนุนการใช้แพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือก สมุนไพรภูมิปัญญาไทย เพื่อจะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศขณะเดียวกันก็มีกลไกสำคัญของการพึ่งพาตนเองด้านสุขภาพ ทั้งนี้หากอสม.มีความรู้ความเข้าใจและมีทักษะที่ถูกต้องในการใช้สมุนไพรดูแลตัวเองเบื้องต้นจะทำให้ มีการแนะนำประชาชนได้อย่างมั่นใจ ทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในการใช้ยาสมุนไพรอย่างปลอดภัย การประชุมในครั้งนี้ ถือเป็นโครงการต้นแบบระดับประเทศ หลังจากนำร่องที่นครปฐมแล้ว จะขยายผลสู่จังหวัดอื่นๆ เพื่อสร้างเครือข่ายอสม.ที่มีความรู้ในการใช้ยาสมุนไพรเบื้องต้นอย่างถูกต้องและเหมาะสมต่อไป วันนี้มีการเปิดตัวนะกระเป๋ายาสมุนไพรประจำบ้าน พร้อมกับคู่มือการใช้ ที่มีการรวบรวมยาสมุนไพรพื้นบ้านสำหรับใช้ดูแลตนเอง เบื้องต้นในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะเป็นเครื่องมือสำคัญ ช่วยให้อสม.ดำเนินการสื่อสารเชิงรุก ไปยังครัวเรือนในพื้นที่ที่รับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นการพึ่งพาสุขภาพด้วยวิถีไทยให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนนะครับ หน้าตาของยาสมุนไพรนะ ก็เหมือนที่ท่านเห็นนะครับ กระเป๋ายาสมุนไพรประจำบ้าน เริ่มต้นนำร่องที่นครปฐมเป็นที่แรก แล้วก็จะกระจายให้ทั่วประเทศในประเทศไทยนะ เราก็ศึกษานะครับ 10 ชนิด เหมือนที่ผมเกริ่นนำไปแล้ว มีเรื่องของช่วยรักษาอาการอะไรบ้าง เพื่อท่านเองในฐานะเป็นอสม.จะได้แนะนำให้ประชาชนในชุมชนหันมาใช้ยาสมุนไพร เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้การรักษาโรคเบื้องต้นให้กับประชาชนที่เราดูแล คลิปนี้มีประโยชน์นะ อสม.สามารถแชร์ต่อกันได้นะครับ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ